ไปฟังเพลงกันก่อนอ่านข่าวนะจ๊ะ
เรื่องประยุทธ์กูแม่งไม่อิน แต่เรื่องจริงกู very good ที่บ้านกูไม่มีปฏิทิน เพราะตามจริงต้องการปฏิรูป มึงเอาเงินภาษีไปกิน พวกเลยจำเป็นต้องออกมาพูด ก้มกราบไม่ค่อยจะชิน ยกสามนิ้วพวกกูอะชู ฟังพันนี้และสิ่งคุ้นๆ ประเทศกูมีทดแลกกับกู พี่น้องพวกเราโดนยิง และคนสั่งมันชื่อไอ้เหี้ย พวกเรามีแต่ประชาชน พวกส้นตีนมีแต่ไอโอ รอวันศักดินาพินาศ ประชาราษฎร์โห่ร้องไชโย เรียกร้องประชาธิปไตย เอามาชุมนุมกันอย่างสันติ ข้อเสนอต้องย้ำจุดยืน ตั้งแต่ 10 มาถึง 321 สู้ด้วยเสรีภาพความคิด ไม่ใช่ความผิดที่ต้องโดนจับ บุกล้อมหน้าบ้านจับกู แล้วมาแจ้งยุยงปลุกปั่น ออกไป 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 ออกไป
สวัสดีวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ เริ่มจากเพลงปฏิรูปนะคะ เพลงนี้ใครยังไม่ได้ฟังเชย ขอบอกเชยนะคะ ไปอ่านข่าวแรกกันเลยนะคะ ทวิตเตอร์สั่งระงับบัญชีเอี่ยวปั่นกระแสหนุนสถาบัน <gasps> ทวิตเตอร์จะโดน 112 ไหมวะ ไปอ่านรายละเอียดกันเลยนะคะ ทวิตเตอร์สั่งระงับบัญชีผู้ใช้งานหลังพบมีส่วนเกี่ยวข้องกับอีกหลายหมื่นข้อความบนทวิตเตอร์ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ในการปั่นกระแสและแพร่ข้อมูลสนับสนุนสถาบัน สำนักงานข่าวรอยเตอร์รายงานว่า โอ้โห มันไปถึงรอยเตอร์แล้วเหรอเนี่ย <laughs> มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของข้อความมากมายหลายหมื่นทวิต ที่ผู้เชี่ยวชาญลงความเห็นว่าเป็นทวิตจากบัญชีผู้ใช้งานที่ต้องขยายการรับรู้ข้อความที่สนับสนุนสถาบัน เพื่อต้านแรงกระเพื่อมของการประท้วงในประเทศไทย โอ้ย ตายตายแล้ว อับอายขายขี้หน้าเขาไปทั่วเลย อ่ะ รายละเอียดนะคะ เพจที่ถูก ไม่ใช่เพจ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพจนั่นแหละนะ ที่ถูกปิดนะคะ ชื่อว่าเพจอาสาพระราชทาน มีผู้ติดตามมากกว่า 48,000 คน อย่างไรก็ตามทวิตเตอร์พบว่าผู้ติดตามบัญชีนี้ราว 80% เพิ่งจะถูกสร้างขึ้นในช่วงหลังจากเดือนกันยายนเป็นต้นมานี้เอง บัญชีนี้จึงถูกระงับเนื่องจากละเมิดกฎของเรา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเป็นบัญชีสแปมและการบิดเบือน ผู้แทนจากทวิตเตอร์กล่าว พร้อมย้ำว่าการระงับที่เกิดขึ้นเป็นไปตามนโยบายของทวิตเตอร์ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการตั้งคำถามจากรอยเตอร์ โอ้โห ขอแสดงความเสียใจจากผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยนะคะ ตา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  อ้าว ไปดูข่าวต่อไปกันเลยจ้า หมอทศพรร่วมอวยพรมิ้นท์นักเรียนเลว เป่าเค้กวันเกิด 18 ปี หน้า สน. หลังโดนหมายเรียก โอ้โห นี่จับยันเยาวชนเลยนะคะ มาอ่านรายละเอียดกันก่อนนะคะ มิ้นน้องมิ้นนะคะ นักเรียนเลวเป่าเค้กวันเกิดครบรอบ 18 ปีหน้าสน.ลุมพินี หลังโดนหมายเรียกโดยมีกลุ่มเพื่อนและหมอทศพรร่วมอวยพรนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ บริเวณหน้าสวนลุมพินีเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการจัดกิจกรรมนะคะ รองเท้าผ้าใบกับใจถึงของกลุ่มนักเรียนไทยหรือ Free Student นะคะ เพื่อมาร่วมให้กำลังใจนักกิจกรรมและเยาวชนทั้ง 3 คนที่ถูกตำรวจแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรบฉุกเฉินหลังร่วมชุมนุมนั่นเองนะคะ ก็ คุณหมอทศพรนี่ก็ได้อวยพรให้ ความตั้งใจที่ต้องการให้มีประชาธิปไตยเนี่ยได้สำเร็จลุล่วงนะวันนี้พี่ขนุนก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพเลยนะคะ แข็งแรงก่อนอายุยืนยาวนะคะ ยังต้องต่อสู้เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนชนะเหมือนกันนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง มีสมองที่แข็งแรงนะคะ มีจิตใจที่แข็งแรงนะคะ จงก้าวไปสู่สิ่งนั้นด้วยความมั่นคงและจงประสบความสำเร็จนะคะ พี่ขนุนขออวยพรเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมอวยพรน้องๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูข่าวต่อไปค่ะ อาชีวะยังอยู่ในส่วนของหน้าสน.ลุมพินีนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้กลุ่มของอาชีวะก็ไปให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ น่ารักมากอาชีวะฉัน อาชีวะวอนรัฐเลิกมองเป็นขยะสังคมโวยสลายการชุมนุมโดยกลุ่มแรกชี้อย่าใช้เป็นเครื่องมือยกระดับ คือรายละเอียดข่าวเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมาตัวแทนของกลุ่มอาชีวะปะทะเผด็จการขึ้นปราศัยโดยกล่าวว่าเรื่องของการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่กระทำต่อกลุ่มอาชีวะนั้นเป็นที่ที่ ปกป้องมวลชนต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ว่าฉีดน้ำใส่มวลชนในการสลายการชุมนุมกลุ่มแรกที่เจ้าหน้าที่ทำคือกลุ่มอาชีวะ อาชีวะก็คือนักเรียนทั่วไปนะคะ หรือนักศึกษาอื่นๆทั่วไปนั่นเองนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่มองว่าเราเป็นคนเหมือนกัน ถ้าเจ้าหน้าที่ยังมีความเป็นมนุษย์ มันถูกต้องแล้วหรือจากอดีตที่ผ่านมารัฐบาลพยายามให้เราเป็นเครื่องมือในการสร้างสถานการณ์ รัฐบาล คุณต้องออกมายอมรับแล้วว่ามันเป็นแผนของคุณเมื่อให้คุณได้รับการยกระดับการสลายการชุมนุมแต่กลุ่มอาชีวะเปลี่ยนไปแล้วมีความเป็น ภราดรภาพแล้วตนอยากให้ชีวิตเป็นปกติอยากใช้ชีวิตเป็นปกติแบบที่สามัญชนเป็นอยากให้รัฐบาลมองว่ากลุ่มอาชีวะ ไม่ใช่ขยะสังคม ใครมองเป็นขยะสังคมคะกลุ่มอาชีวะฮะไอสัตว์ตัวไหนมันมองว่ากลุ่มอาชีวะเป็นขยะสังคมนะคะพี่ด่าแหลกเลยนะกลุ่มอาชีวะ มีสิทธิและเท่าเทียมกันเลยนะเท่าเทียมกับนักศึกษาเท่ากับนักเรียนทั่วไปนะคะแล้วเป็นเฟืองของประเทศที่สำคัญมากขาดอาชีวะไปประเทศมันไม่พัฒนาหรอกค่ะเพราะกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มการผลิตเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยมันก็มาจากอาชีวะทั้งนั้นนะคะเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะน้องไม่ใช่ขยะสังคมค่ะน้องเป็นพลอยเม็ดที่สวยที่สุดเลยแหละ บางชิ้น บางกลุ่ม บางคนเป็นเพชรเม็ดงามของประเทศเลยด้วยซ้ำนะคะ พี่พูดได้เลยนะคะ อ่ะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะนักเรียนนอกให้กำลังใจนักเรียนเลวเผยโมโหทุกครั้งที่กลับไทยชี้ประเทศมีศักยภาพทำไมชนชั้นล่างยังยากจน มันก็ถูกจริงๆนะ เราก็ดูเหมือนว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพแต่ทำไมชนชั้นล่างยังยากจนยากจนอย่างเงี้ยมันน่าจะลดลงมาได้แล้วนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องของ ชุดแต่งกายเนี่ยถ้าถามว่าต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศนี่เขายกเลิกไปแล้วเพราะอะไรมันไม่จำเป็นอย่างประเทศที่มีประเทศหนาวใช่ประเทศไทยมันไม่ใช่ประเทศหนาวใช่ไหมแต่บางพื้นที่อากาศหนาวมาก็ยังใส่ชุดนักเรียนไปขาตรงขาแตกอากาศทนอากาศหนาวอะไรเงี้ยสารพัดนะก็น่าเห็นใจทำไมไม่ลองแบบค่อยๆปรับไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนเป็น ชุดธรรมดาไปเลยก็ได้ค่อยๆปรับเป็นฤดูกาลค่อยๆปรับเป็นวันนะเอาอย่างนี้ดีไหมเพราะว่าชุดนักเรียนใส่ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเรียนดีขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้บอกหรอกว่า เป็นการแบบว่าแบ่งชนชั้นกันน่ะ ถูกต้องไหมเพราะบางคนมันรวยเนี่ยอาจจะชอบใส่แบบเซอร์ๆไปก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม อ่ะมาดูข่าวต่อไปนะคะ หญิงหน่อยโภคินวัฒนาพงศกรแท็กทีมลาออกจากเป็นสมาชิกเพื่อไทย อันนี้ไม่มีการวิจารณ์นะคะแค่มา ให้อ่านให้ฟังเฉยๆนะคะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อไทยนะคะ โอเคไปดูข่าวต่อไปกันจ้า พบตู้คอนเทนเนอร์ยังอยู่อีกเพียบแม้ผ่านไปหลายวันรัฐผวาม็อบแกงซ้ำแล้วซ้ำเล่า <laughs> โอ้ยตายแล้วเยี่ยวลาดกางเกงแล้วมั้งเนี่ยป่านนี้เนี่ยก็คือไม่ยอมเก็บเพราะว่ากลัวมีม็อบแล้วก็จะต้องใช้งานอีกรอบหนึ่งขี้เกียจว่ะขนมาได้ก็ต้องขนกลับเนี่ยมันทำให้เดือดร้อนประชาชนต้องแบบเดินอ้อมเดินขวางแล้วก็กีดขวางทางเดินมันอาจจะไม่กีดขวางทางจราจรนะแต่ว่ามันกีดขวางทางเดินของประชาชนและการใช้ชีวิตประจำวันที่ต้องผิดรูปไปนิดนึงอ่ะ ขนได้ก็ต้องขนกลับขนมาได้ก็ต้องขนกลับสิวะเนาะเอาอย่างนี้นะม็อบทุกคนนะฟังไว้นะรัฐมีตู้คอนเทนเนอร์ตรงไหนนะไม่ต้องไปม็อบตรงนั้นนะ <laughs> ให้เขาขนเป็นว่าเล่นเลยก็ได้เนาะ ช่างมัน นะคะไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ราษฎรเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีม.112 ย้ำอีกครั้งปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้าง เอาอย่างนี้นะขนุนจะยกตัวอย่างให้นะว่าสมมุติว่าดาราคนหนึ่งเนี่ย คนมันไม่ชอบเนี่ย เขาบอกกูไม่ชอบดาราคนนั้นด่าอีกต่างหากนะถามว่าไอ้คนเนี้ยมันสามารถบอกให้ไอ้ดาราคนนั้นนะยกเลิกร้องเพลงยกเลิกแสดงหนังได้ไหมไม่ได้ แต่อย่างน้อยดาราคนนั้นก็ต้องรับฟังว่ามีคนเกลียดมีคนไม่ชอบต้องทำตัวแบบนี้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบ้างแต่อาจจะไม่ได้ถึงกับว่า ยกเลิกความเป็นดาราของเขา คนชอบเขาก็มีถูกต้องไหมก็เหมือนกับเรื่องสถาบันถามว่าสถาบันเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ คนไม่รักมีไหมมีค่ะเยอะเหมือนกันนะ คนรักมีไหมก็มีจ้า คนเกลียดมีไหมมีทำไมคนบนโลกนี้ไม่มีคนเกลียดขนุนเนี่ยขนุน PS เนี่ยยังมีคนเกลียดอยู่เลยนะเธอไม่ต้องทำอะไรให้มันหรอกไม่ต้องทำเหี้ยอะไรก็มีคนเกลียดนะคะ คนบนโลกมันเป็นแบบนี้ทุกคนค่ะ แต่ถามว่าเขาจะมีอำนาจไปกันในการทำอะไรตัวเขาเองไหมไม่มีจ้ะ ถ้าเพราะฉะนั้นนะคะ การปฏิรูปคือการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับคนส่วนมาก มันไม่ได้เกี่ยวกับล้มล้างเสมอไป โอเคนะ อย่ามโนให้มากสลิมพวกสลิม อย่ามโนให้มากนะจ๊ะ โอเคนะคะ ไปดูข่าวต่อไปกันเลยจ้าบิ๊กตู่ตอบปมศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีบ้านหลวงลั่นมีพระอยู่ในใจ อาถรรพ์ใดๆไม่กลัว <laughs> ไม่อธิบายไม่วิจารณ์อะไรทั้งนั้นแค่จะบอกว่าปัญญาอ่อน ผ่านจ้า ไปดูข่าวสุดท้ายนะคะโอ้โห กนกสามนิ้ว ฉายาเขาพูดแบบนี้กันกนกนะคะเผยยังว่างงานขอให้ทุกคน ที่ทำงานมีความสุขแฟนคลับแห่กำลังใจ <laughs> ว่างงานก็ชักเบ้าอยู่ที่บ้านนะจ๊ะชักเบ้าอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ โอเคนะคะเจอกันนะคะถ้ามีคลิปอะไรก็จะพูดกันสายๆนะคะไม่มีก็เจอกันทุกเช้านะจ๊ะ ลืมกดตรงนี้ดีกว่า
ทุกครั้งที่ประเทศไทยเราจะเป็นรูปแบบประชาธิปไตยก็จะถูกปล้นไปทุกครั้ง ด่าฝั่งประชาธิปไตยว่าขายชาติหน้าตาเฉยทั้งๆที่คุณสนับสนุนให้ต่างชาติมาเช่าประเทศไทยตั้ง99ปีเนี่ย นักลงทุนเขาอายุ40ปี50ปีให้เขาเช่าปี99ปีมันข้ามไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเขานู่น ให้เขาเช่า99ปีนี่นะ แล้วเขาเรียกว่าอะไร นะครับ คอร์รัปชันโกงแม้กระทั่งชาวนา ให้นายทุนกดราคาข้าวลงไปต่ำๆแล้วก็รับซื้อข้าวจากประชาชนไปต่ำๆแล้วก็ดึงเงินภาษีเรามาอุดหนุน แบบว่าอ้างอิงว่ามาช่วยชาวนามึงไม่ต้องช่วยก็ได้ ขอแค่ราคาข้าวมันปกติให้มันขึ้นสูงปกติไม่ต้องไปให้เขากดราคาลงไปต่ำๆแล้วควักเงินภาษีมาช่วยมาจ่ายแทนให้ชาวนาอ้างว่าช่วยชาวนาไม่ต้องช่วยก็ได้ถ้าจะทำแบบนั้น เขาเรียกว่าช่วยเหรอ ด่าคนอื่นว่าขายชาติ แต่พวกตัวเองน่ะโกงชาติปล้นชาติ นะครับไอ้พวกปล้นชาติ พิมพ์ด่าพวกมันคืนไปเลยครับ ถ้ามึงไม่ปล้นมามึงก็ไม่มีปัญญาที่จะได้มาหรอก ปล้นมาจากประชาชนทุกๆคนนั่นแหละครับ ทำร้ายเขา เขากำลังจะลืมตาอ้าปากได้พวกมึงก็ทำร้ายเขา กลับไปจำใส่สมองไว้ด้วยนะครับ ประชาชนทุกวันนี้เขาเริ่มพัฒนาเริ่มเกี่ยวกับแนวคิดเขาไปได้ไกลแล้ว ตอนนี้กำลังยัดเรื่องเกี่ยวกับ โครงการต่างๆมาเพื่อที่เอาอกเอาใจ คนในรุ่นเก่าๆเพื่อจะเอาอกเอาใจคนแก่ๆให้เขาลงคะแนนเสียงให้ได้ ไหนล่ะครับคุณไปดูถูกเขาว่าประชานิยมมันคือการซื้อเสียงในยุคคุณทักษิณ สลิมมึงอย่ากลืนน้ำลายนะ สลิมมึงด่าทักษิณด่ายิ่งลักษณ์ไว้ว่าเขาเอาเงินภาษีมาหาเสียงจากการทำโครงการประชานิยม แล้วทุกวันนี้มึงโคตรประชานิยมเลย มึงยังไม่เห็น จุดเลยเหรอว่า สิ่งที่ทำขึ้นมาเนี่ย มัน สร้างความเสียหายไหม ถ้าบริหารประเทศแล้วพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นได้ จะทำยังไงไม่มีใครว่าหรอกครับ ฝั่งประชาธิปไตยเขาพร้อมที่จะถอยให้เลย ถ้าเผด็จการเข้ามาแล้วทำให้ประเทศชาติมันเจริญมันดี GDP ขึ้น เงินรายได้ขั้นต่ำของประชาชน เพิ่มมากขึ้นแล้วการว่างงานอัตราการว่างงานต่างๆลดลงทำให้ประชาชนมีงานมีการทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนขึ้นในประเทศ เงินเข้ากระเป๋าประชาชนมากขึ้น กูจะไม่ว่าสักคำเลย ถ้ายึดมาแล้วสร้างให้มันดีขึ้นไม่มีใครเขาตำหนิพวกมึง จำไว้เลยครับ แต่ปล้นมาแล้วทำให้มันแย่ลงเขาเห็นแล้วว่ามันแย่ลงเขาก็เลยออกมาประท้วงกันไง เขาเห็นแล้วว่าประเทศมันมีปัญหามันแย่ลงเรื่อยๆ เด็กๆเขามองไม่เห็นอนาคต เขามองไปข้างหน้าเขาเห็นแต่ พ่อแม่พี่น้องเขาตกงานเขาว่างงาน เด็กเขามองเห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยมันกำลังมีปัญหา ถ้าปล่อยให้บริหารต่อไปมันจะมีแต่แย่ลงแย่ลง ไอ้พวกเสือนอนกินก็พวกข้าราชการ ที่คอยอยู่รับใช้เผด็จการอยู่แบบเนี้ย คอยรับผลประโยชน์จากการตีงบประมาณมาก็เซ็นแก๊กเซ็นแก๊กกัน นี่ครับ สิ่งที่พวกคุณต้องการ ไอ้ที่สนับสนุนกันออกนอกหน้านั้น ส่วนมากก็เป็นระบอบข้าราชการที่โกงกิน ผมไม่ได้ดูถูกข้าราชการทุกคนว่าเป็นคนชั่วคนเลวนะครับ ผมก็แยกแยะนะ ฟังให้จบด้วย ข้าราชการส่วนที่โกงส่วนมากจะเป็นข้าราชการระดับสูง พวกข้าราชการระดับล่างๆเขาก็จำใจเซ็นให้ครับ เขาก็รู้ครับว่าอะไรโกงไม่โกงเขารู้แต่ ถ้าเขาค้านคุณถ้าเขาสู้คุณคุณก็ปลดเขาออก คุณมีอำนาจในการที่จะ เซ็นย้ายเซ็นปลดเซ็นอะไรต่างๆนานาข้าราชการชั้นผู้น้อยเขา ก็เลยต้องยินยอม นี่คือระบอบที่ชั่วช้านะครับ ระบอบการเอาเปรียบประชาชน ระบอบการ สร้างให้รูปแบบที่แบบว่า ข้าราชการเหมือนเสือนอนกิน จะเกิดโควิดก็ตามจะเกิดสงครามโลกก็ตามคุณก็ยังมีเงินเดือนมีเงินชดเชย ประชาชนเขาจะกินอะไร คุณไปบีบให้ประชาชนเขาแบบ ยากจนลงยากจนลงเรื่อยๆ เขาทำมาหากินเงินไม่ต้องประหยัดครับ ผู้นำประเทศใดที่สอนให้ประชาชนตัวเองประหยัด ไม่ถูกต้องใดๆทั้งสิ้นในรูปแบบของการ ใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ เงินต้องใช้จ่ายออกไป ใช้จ่ายออกไปแล้วก็ต้องหาเข้ามาด้วย อย่าบอกว่าต้องหยอดกระปุกวันละ5 บาท10 บาท เงินมันต้องตีออกไปครับระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ต้องโยกเงินให้เป็น ยิ่งมีการหมุนเงินยิ่งมีการใช้จ่ายเศรษฐกิจมันก็จะยิ่งดีขึ้น ไม่งั้นคุณไม่มาคิดโครงการคนละครึ่งหรอกครับตั้ง 40,000 กว่าล้าน คุณใช้เงินไป 40,000 กว่าล้านในการควักออกมาเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ แต่เวลาประชาชนเดือดร้อนก็จะเย้ยวหาเงินบริจาคกันอยู่ เหมือนที่ผมพูดไปสลิมก็ไม่เข้าใจหาว่าผมไปดูถูกคุณบิน หาว่าผมกล่าวหาผมเคยสร้างประโยชน์ ให้ได้เหมือนคุณบินไหมเคยแบบว่าทำอะไรให้ดีกว่าเขาไหมผมไม่ได้ไปดูถูกเขาในเรื่องการบริจาค แต่ผมเปรียบเทียบให้ฟัง เปรียบเทียบให้ฟังว่าเงินบริจาคที่ได้มาน่ะ400 กว่าล้าน500 ล้านน่ะ มันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของเงินที่รัฐบาลที่มีอยู่ทำไมไม่ขอจากรัฐบาลมาแล้วก็หมุนลงช่วยประชาชน ไปขอรับบริจาคประชาชนที่เขาก็เดือดร้อนหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน นะครับ การรับบริจาคในการช่วยเหลือเวลาที่คนในประเทศเราเกิดปัญหาเงินในก้อนนี้ต้องมีงบกลางในการมาช่วยเหลือสิ เงิน400 500 ล้านนั้นถ้านับไปพันล้าน หมื่นล้านแสนล้านหรือล้านล้าน ผมเอาไปเปรียบเทียบกับเงินขาดทุนที่มันเกิดขึ้นจากรัฐบาลโยกเงินไปลงทุนในหน่วยงานอื่นๆแล้วมันขาดทุนไป1 ล้านล้านบาท เงินขาดทุนคือเงินที่มันหายไปเป็นเงินศูนย์ เข้ากระเป๋าใครผมไม่รู้แต่มันขาดทุนไปแล้ว แล้วเงินที่มันขาดทุนนั้นประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เงินล้านล้าน1 ล้านล้านนี่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแล้วเงินแค่500 ล้านมันแค่เป็นขี้เล็บของเงินก้อนนั้น นะครับ คุณบอกว่าไปอิจฉาเขาละสิไปอิจฉาเขาที่เขามีคนมาช่วยบริจาคเยอะผมไม่เคยอิจฉาไปอิจฉาทำไมยินดีด้วยซ้ำไป ผมยินดีที่มีการช่วยเหลือมีการรับบริจาคมีการช่วยเหลือประชาชนผมยินดีด้วย นะครับ แล้วท่านจะเอาไปช่วยเหลือในส่วนไหนส่วนไหนผมก็ไม่อยากจะไปขนขวายหาว่าต้องไปมาชี้แจงผมไม่ได้เน้นการชี้แจง ผมเน้นแค่บอกว่าเงินที่รับบริจาคมาในก้อนนั้นน่ะ มันน้อยนิดถ้าเปรียบเทียบกับเงินที่มันขาดทุนไปที่ รัฐบาลเอาไปลงทุนแล้วมันขาดทุนไป1 ล้านล้านบาทคุณเข้าใจความหมายนี้ไหม เพราะว่าผมไม่เคยเห็นสลิ่มจะเป็นเดือดเป็นร้อนจะโอ้ยเขาประกาศขาดทุนมาในราชกิจจานุเบกษา เงินที่มันหายไปจากประเทศไทย1 ล้านล้านมันมหาศาลมาก มันทำไมขาดทุนเอาไปทำอะไรบ้างสลิ่มไม่ถามสักคำครับ ไอ้เงิน1 ล้านล้านนั่นมันสามารถที่จะไปสร้างโรงพยาบาลได้เป็นพันๆแห่ง มันสามารถที่จะไปซื้อรถถังสามารถจะไปซื้อเรือดำน้ำ ได้มากมายมหาศาล สามารถสร้างทางรถไฟความเร็วสูง สามารถสร้างได้ไปถึงครึ่งโครงการด้วยซ้ำไป ครับ สลิมบอกว่าผมกล่าวหา บ้ากล่าวหาอะไรเขาประกาศลงราชกิจจานุเบกษามึงไปเปิดดูสิ เงินขาดทุน1 ล้านล้านบาทไม่ได้เกี่ยวกับใดๆทั้งสิ้นไปขาดทุนไปศึกษาหน่อยผมไม่อยากพูดซ้ำไปซ้ำมา แต่สลิมมันไม่เคยไปดู มันดูถูกแต่คนอื่นนะครับ <coughs> โอเคนะครับยังไงก็ขอฝากนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วย ในการต่อสู้ครั้งนี้ <coughs> เมื่อไหร่ที่นักประชาธิปไตยเราขึ้นมา เมื่อนั้นนะครับเราจะสร้างรูปแบบที่มันดีกว่านี้